สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะนำพาทุกท่านย้อนกลับสู่ยุคสมัยแห่งความวุ่นวายที่สุดในประวัติศาสตร์จีน นั่นคือยุคสามก๊กครับ เมื่อแผ่นดินฮั่นตะวันออกถึงคราวล่มสลาย เหล่าขุนศึกต่างสะสมไพร่พล และแยกตัวเป็นก๊กเป็นเหล่า เพื่อทำสงครามแย่งชิงอำนาจ ท้ายที่สุดก็เกิดเป็นสามขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้นำทั้งสามท่านนี้ เล่าปี่ โจโฉ และซุนกวน ต่างมีที่มาและมีวิถีแห่งความเป็นผู้นำที่โดดเด่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะเจาะลึกวิเคราะห์ถึงที่มาของพวกเขา และความโดดเด่นในภาวะผู้นำที่ทำให้ชื่อของพวกเขาถูกกล่าวขาน ในฐานะยอดนักปกครอง และนักการทหารตลอดสองสหัสวรรษที่ผ่านมาครับ เล่าปี่ หรือหลิวเป้ย มีชื่อทางการว่าเสวียนเต๋อ แปลว่าคุณธรรมอันลึกลับ เขาเป็นอนุชนสืบเชื้อสายมาจากหลิวเซิง ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าฮั่นจิงเต้ แม้จะมีเชื้อสายของราชวงศ์ฮั่น แต่ตระกูลของเขากลับตกต่ำ พ่อของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเยาว์ทำให้เล่าปี่ต้องประกอบอาชีพสานเกือกทอเสื่อขายเพื่อเลี้ยงชีพ ในวรรณกรรมสามก๊กนั้น ได้มีการแต่งเสริมให้เขามีศักดิ์เป็นพระเจ้าอาของพระเจ้าเฮียนเต้ เพื่อสร้างต้นทุนทางการเมืองที่ดี เล่าปี่เริ่มต้นด้วยการเข้าร่วมเป็นทหารอาสาเพื่อปราบกบฏโพกผ้าเหลือง แต่ตลอดช่วงเวลาเกือบครึ่งชีวิต เขาต้องเร่ร่อนพเนจร พ่ายศึกบ่อยครั้ง และไร้ที่มั่นเป็นหลักแหล่ง ต้องพึ่งพิงผู้อื่นอยู่เสมอ เช่น กงสุนจ้าน โตเกียม ลิโป้ โจโฉ อ้วนเสี้ยว และเล่าเปี่ยว อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์บางท่านชี้ว่า หากเล่าปี่ไม่มีปณิธานอันแรงกล้า เขาก็คงล้มเลิกไปนานแล้ว ความโดดเด่นในภาวะผู้นำ การถ่อมตนและคุณธรรมนำทาง เล่าปี่มีความโดดเด่นในฐานะผู้นำที่ยึดมั่นในคุณธรรม และได้รับความเคารพศรัทธาจากประชาชนจำนวนมาก เขาถูกมองเป็นนักการเมืองประเภทที่ไม่มีเงินทุน แต่ทำตัวเป็นสุภาพชนเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง หนึ่ง การซื้อใจนักรบและนักปราชญ์ เล่าปี่สามารถซื้อใจนักรบที่เก่งกาจและกล้าหาญ เช่น กวนอู เตียวหุย และจูล่ง ให้เกิดความภักดีได้ สอง การดึงดูดปัญญาชน สามก๊ก จุดสำคัญที่สุดคือการที่เขาได้รับคำแนะนำจากสุมาเต็กโช และชีซี ให้ไปเชิญจูกัดเหลียง หรือขงเบ้ง ซึ่งได้รับการขนานนามว่ามังกรหลับ หรือว่าฮกหลง เล่าปี่ได้เดินทางไปเยี่ยมขงเบ้งที่กระท่อมถึงสามครั้ง การที่เล่าปี่ยอมถ่อมตนและแสดงสัมมาคารวะอย่างจริงใจทำให้ขงเบ้งซาบซึ้งและตกลงใจที่จะออกมาช่วยงาน ขงเบ้งได้เสนอยุทธศาสตร์หลงจง ซึ่งเป็นแผนการระยะยาวในการแบ่งแยกแผ่นดินเป็นสามส่วน โดยให้เล่าปี่ยึดครองมณฑลเกงจิ๋วและเอ็กจิ๋วเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสองจุด สาม การเอาใจใส่ผู้ตาม เล่าปี่เป็นผู้นำที่แสดงความเห็นใจต่อผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำงานผิดพลาด และปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความให้เกียรติและเป็นกันเอง เมื่อผู้ติดตามมีเรื่องไม่สบายใจ เล่าปี่จะเข้าไปพูดคุยด้วยความเป็นกันเอง เพื่อช่วยหาทางแก้ไขปัญหา สี่ ทุนทางการเมือง เล่าปี่ถือประชาชนเป็นหลัก หมายความหมายว่าใช้ประชาชนเป็นต้นทุนเกมการเมือง คะแนนนิยมจากประชาชนจึงเป็นรากฐานสำคัญของเขา ภาพลักษณ์ที่ขัดแย้งและจุดอ่อน แม้จะถูกยกย่องในวรรณกรรม แต่ในแง่มุมของการวิเคราะห์ เล่าปี่ถูกมองเป็นนักการเมืองที่มีเหลี่ยมจัด มีความทะเยอทะยานซ่อนเร้น และปณิธานที่แท้จริงอาจเป็นการอาศัยจังหวะตั้งตนเป็นฮ่องเต้ ความผิดพลาดครั้งสำคัญที่นักวิชาการกล่าวถึงคือ การที่เล่าปี่ไม่ยอมฟังคำทัดทานของขงเบ้ง และนำทัพไปทำสงครามกับซุนกวนที่อีเหลง หรือเซียวถิง เพื่อแก้แค้นให้กวนอูที่ถูกสังหาร และเสียเกงจิ๋มไป การศึกครั้งนี้ทำให้เขาพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อลกซุน ซึ่งความปราชัยนี้ทำลายยุทธศาสตร์หลงจงที่วางไว้จนกลายเป็นอากาศธาตุ ทักษะที่เชี่ยวชาญที่สุดของเล่าปี่คือการหลบหนี ซึ่งสามารถหลบหนีจากกองทัพโจโฉได้อย่างรวดเร็วในยุทธการที่สะพานเตียงปันเกี้ยว โดยทิ้งครอบครัวไว้ด้านหลัง และหลบหนีไปพร้อมกับผู้ติดตามเพียงเล็กน้อย โจโฉ เกิดคศหนึ่งห้าห้า มีความสามารถเก่งกาจทั้งบุญ หรือสติปัญญา และบู๊ การทหาร เขาไม่ได้มีเชื้อเจ้า แต่เริ่มต้นจากการเป็นขุนนาง โจโฉสร้างชื่อจากการแสดงความเด็ดขาดในการบังคับใช้กฎหมายตั้งแต่แรก จุดสูงสุดของอำนาจโจโฉคือ เมื่อเขาได้อุ้มชูและควบคุมพระเจ้าเฮียนเต้มาประทับที่ฮูโตในปีคศหนึ่งเก้าหก การกระทำนี้ทำให้เขามีอำนาจบัญชาเหล่าขุนศึกทั่วหลา โดยอาศัยการอ้างราชโองการ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ชอบธรรมภายใต้แนวคิดทางลัทธิขงจื้อ ความโดดเด่นในภาวะผู้นำ การใช้คนอย่างมีประสิทธิภาพและวิสัยทัศน์ โจโฉเป็นผู้นำที่สามารถสะสมกำลังไพร่พล ขุนพลและกุนซือได้จำนวนมาก และเป็นผู้ปกครองที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของจักรวรรดิจีน หนึ่ง ความเฉลียวฉลาดและความเด็ดขาด โจโฉเป็นผู้นำที่มีสติปัญญา มีความสามารถ กล้าหาญและเด็ดขาดในการตัดสินใจ เขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเมื่อเจอสถานการณ์วิกฤต ทำให้สามารถรักษาชีวิตและรอดพ้นจากวิกฤตได้ สอง การบริหารบุคคล Meritocracy โจโฉใช้นโยบายการสรรหาคนเก่งโดยไม่จำกัดชนชั้น และไม่ยึดติดว่า คนผู้นั้นจะต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม นโยบายนี้ทำให้เขามีคนในองค์กรมากที่สุด เขายังมีความสามารถในการเอาชนะใจคนให้จงรักภักดีได้ สาม วิสัยทัศน์และการวางแผน โจโฉมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และมีการกำหนดกลยุทธ์และทิศทางที่จะดำเนินต่อไปอย่างชัดเจน เขาให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงมาก่อนเป็นอันดับแรก และสามารถฟื้นฟูความเรียบร้อย และเศรษฐกิจในภาคเหนือของจีนได้เป็นผลสำเร็จ สี่ การเป็นแบบอย่าง โจโฉประพฤติตนเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ติดตาม โดยปฏิบัติราชการอย่างเคร่งครัดและรักษาระเบียบวินัยทางทหาร เขายังมีความสามารถด้านกวีนิพนธ์ อักษรวิจิตร และฝากวางงานเขียนไว้ในด้านการทหารด้วย ภาพลักษณ์ที่ขัดแย้ง โจโฉถูกสร้างภาพลักษณ์ในวรรณกรรม ให้เป็นตัวแทนของประมุขที่โหดร้าย และถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตและอำนาจของตนเอง เขามีภาพลักษณ์ของผู้ที่มีความทะเยอทะยานมากเล่ห์และกลอุบาย นักคิดบางคนระบุว่า เขาจะทำร้ายผู้อื่นเมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย ความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญคือศึกเซ็กเพ็ก แม้จะมีทหารจำนวนมาก แต่ความประมาทข้าศึก และการที่พันธมิตรเล่าปี่ซุนกวน มีที่ปรึกษาที่เก่งกาจอย่างขงเบ้งและจิวยี ทำให้กองทัพที่ยิ่งใหญ่ของเขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ซุนกวนรับสืบทอดอำนาจต่อจากซุนเกียน ผู้บิดาและซุนเซ็กผู้พี่ ในขณะนั้นเขาเป็นเพียงขุนพล ซึ่งดินแดนกังตั๋งหรือเจียงตองที่ซุนเซ็กสร้างขึ้น นั้นสร้างด้วยความรุนแรง คือน้ำเลือดมากกว่าคุณธรรม ทำให้รากฐานไม่มั่นคง ซุนกวนจึงต้องเข้ามาสานต่อ ซุนกวนมีฐานที่มั่นอันเข้มแข็งอยู่ทางภาคใต้ของแม่น้ำแยงซี ซึ่งเป็นชัยภูมิชั้นเยี่ยมที่ยากต่อการรุกรานหรือตีแตกได้โดยง่าย ความโดดเด่นในภาวะผู้นำ การบริหารคนแบบครอบครัวและความยืดหยุ่น ซุนกวนถูกบันทึกไว้ในจดหมายเหตุสามก๊ก หรือสารกัวจื้อว่า เป็นบุรุษร่างสูง มีตาประกายเจิดจ้า และใบหน้ารูปคางเหลี่ยม ในวิชาดูนรลักษณ์ของจีนโบราณ รูปลักษณ์ที่ต่างจากคนธรรมดาเช่น ผู้มีตาสีฟ้า หนวดสีม่วง ถือเป็นลักษณะของผู้เป็นใหญ่เป็นโต หนึ่ง เสน่ห์และการซื้อใจคน ซุนกวนเป็นคนฉลาด เข้ากับคนง่าย ชื่นชอบมุกตลก ใจกว้าง เปิดเผย และมีเมตตา เขามีทักษะในการประเมินความแข็งแกร่งและหลีกเลี่ยงข้อบกพร่องของผู้ใต้บังคับบัญชา สอง ความผูกพันดุจครอบครัว ซุนกวนปฏิบัติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาประดุจดั่งครอบครัว ตัวอย่างที่โดดเด่นคือกรณีที่เขาขอให้จิวไถ่ถอดเสื้อ เพื่อแสดงร่องรอยบาดแผลจากการรบ และกล่าวว่า ท่านออกรบให้ฉันพี่น้อง ท่านคือการเอาชีวิตไปเสี่ยงดะดาดีๆนี่เอง แล้วทำไมฉันจึงไม่นับท่านเป็นดั่งพี่น้องร่วมสายเลือดได้กันได้ ซึ่งทำให้เขาได้รับความภักดีอย่างยอดเยี่ยม สาม ยอดนักการเมือง deal maker ซุนกวนมีความยืดหยุ่นทางการเมืองสูงมาก เขารู้ดีว่าหากถูกโจมตีได้ทุกทาง เขาจะเอาตัวรอดและขยายกิจการได้อย่างไร เขาถูกยกย่องว่าสามารถยับยั้งชั่งใจได้นาน ก่อนตัดสินใจทำสงครามสำคัญอย่างเซ็กเพก เขาจะขอความเห็นจากทุกคน เช่น โลซก จูกัดเหลียง จิวยี เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าถูกรับฟัง สี่ ความยืดหยุ่นเชิงยุทธศาสตร์ ซุนกวนสามารถยอมรับตำแหน่งอ๋อง จากวุยก๊ก หรือเว่ยก๊ก เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนโจมตีแบบแซนด์วิชจากเล่าปี่และโจผีได้ แต่ในใจจริงไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจ เขาค้อมกายแบบมีศักดิ์ศรี ยืดได้หดได้ แต่ไม่ยอมหัก วิถีแห่งนักการเมือง ซุนกวนถูกมองว่ามีความโหดเหี้ยมอำมหิตแฝงอยู่ในตัว ซึ่งเป็นวิชาด้านมืดของนักการเมือง การกระทำบางอย่างถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีความเย็นชา และหน้าด้านเช่น การลวงเล่าปี่มาสังหาร หรือการตัดศีรษะกวนอูแล้วโยนความผิดไปให้โจโฉ อย่างไรก็ตาม การกระทำเหล่านี้ถูกมองว่าเกิดขึ้นด้วยความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดของชาติบ้านเมืองในเกมการเมือง ผู้นำทั้งสามต่างแสดงให้เห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้นำแนวคิดหลักสู่ความสำเร็จ กลยุทธ์การบริหาร จุดอ่อนที่นำมาซึ่งความหายนะ
เล่าปี่ คุณธรรมและความภักดี การซื้อใจคน กวนอู ขงเบ้ง และการใช้ประชาชนเป็นต้นทุนทางการเมือง ความทะเยอทะยานที่ซ่อนเร้น และการตัดสินใจตามอารมณ์ ทิฐิ ศึกอีเหลง โจโฉ ประสิทธิภาพและอำนาจ การเทิดทูนฮ่องเต้เพื่อบัญชาเหล่าขุนศึก และการใช้คนตามความสามารถโดยไม่สนคุณธรรม ความขี้ระแวง และโหดร้าย การประมาทคู่ต่อสู้ ซุนกวน เสถียรภาพและความยืดหยุ่น การรักษาฐานที่มั่นด้วยชัยภูมิแม่น้ำแยงซี และการสร้างความภักดีแบบครอบครัว ความโหดเหี้ยมทางการเมืองที่จำเป็นต่อการอยู่รอด การศึกษาผู้นำสามก๊กไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวในอดีต แต่ยังสามารถนำมาใช้เพื่ออธิบายสังคมการเมือง และภูมิปัญญาในการบริหารจัดการในสังคมไทยได้เป็นอย่างดี เล่าปี่ สอนเราถึงพลังของศรัทธา โจโฉ สอนเราถึงพลังของอำนาจที่เด็ดขาด และซุนกวน สอนเราถึงความสำคัญของการยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ เพื่อความอยู่รอดที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์ผู้นำทั้งสามท่านนี้ครับ
เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ